ของมานะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรกันนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยครับผม ตีจะแกะให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ เพื่อนๆที่เห็นก่อนนะครับ ก็จะได้สินค้าก่อนนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ กล่องนี้นะครับ ในกล่องมีกล่องนะครับ เพื่อนๆในกล่องมีกล่องนะครับ มาดูกันว่าของข้างในนะครับ จะมีอะไรนะครับห้ามเห็นใบคอนครับปิดใบคอนไว้ก่อน ผิดกฎ TikTok ไม่ได้นะครับโดนบล็อกเอาโอเค โยนไปแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็กล่องชั้นในต่อเลยนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่ในกล่องมีกล่องนะครับ ใครเห็นก่อนก็ได้ก่อนนะครับ รีบกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วเพื่อนๆจะเห็น ID กับเบอร์นะครับ หนักมากๆเลยนะครับ สินค้านี้นะครับ โอ้ยหนักสุดๆเลยนะครับ โอเค หนักมากๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าในนี้นะครับ จะมีอะไรนะครับ แล้วเพื่อนๆท่านไหนนะครับ จะได้เห็นสินค้ากันก่อนนะครับ โอเค เบาๆนะครับ เบาๆ เบาๆนะครับ เบาๆ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ โอ้ยนี่ก็คือเหรียญนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ หลังวัดนะครับเพื่อน หลังเหรียญ1 บาทหลังวัดนะครับ แกะกันยังไงดีอีกนะ นี่ ต้องเบาๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับ รีบกดติดตามนะครับ รีบกดติดตาม โอ้มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ โอเค ใช่ครับใช่ ก็คือนะครับจะมีเหรียญ1 บาทนะครับ ที่เป็นหลังวัดแบบนี้นะครับ เหรียญ1 บาทหลังวัดแบบนี้เนี่ยขายอยู่นะครับ เหรียญละนะครับ8 บาทนะครับนี่เพื่อนๆก็สั่งมาแล้วนะครับ100 เหรียญนะครับ100 เหรียญนี้ก็คือ800 บาทนะครับ เพื่อนๆสนใจรีบทักกันมาได้เลยนะครับ เหรียญละ8 บาท ถูกมากๆนะครับ เหรียญใหญ่นะครับ แล้วก็นะครับเหรียญนะครับ1 บาทนะครับ กาญจนาผ่านใช้อย่างเงี้ยครับถุงละ500 บาทนะครับ และยังมีนะครับเหรียญ10 บาท2สีนะครับลายแปลกๆแบบนี้นะครับ เหรียญละ30 บาทนะครับ สนใจรีบทักเลยด่วนๆเลยนะครับ ของมาเท่านี้นะครับ ใครเห็นก่อนก็จะได้ก่อนครับ